สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับฝา53นะครับ โหชุด53ส่งมาทำเพียบเลยครับวันนี้นะครับ วันอังคารนะครับก็ เอาก่อนสักหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด วาล์วเดิมนะครับ53วาล์วเดิม นะครับเดี๋ยวเราจะ จิกเบ้ากันก่อน ในการจิกเบ้านะครับผมจะเอียงอยู่ประมาณ35องศานะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นรถสเต็ปดันโล สเต็ปรถโลรถแช่ยาวนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ35องศานะครับ ไม่ใช่35ดีกรีนะครับ35องศานะครับ นี่ครับ ปรับไว้นะครับ35องศานะครับช่วงนี้นะครับ ก็เราจะจิกเข้าไปนะครับจะไม่จิกแบบตรงๆนะครับจิกไปเป็นแบบ taper เข้าไป ให้เหมือนกับหัวลูกสูบที่เรา taper ไว้นะครับประมาณ35นะครับถ้าลูกสูบเราประมาณ35องศานะครับในการ taper ฝาสูบเราก็35นะครับ ถ้าเกิดว่าลูก35ฝา25มันก็ชนกันถ้าฝา45มันก็จะห่าง นะครับช่วงชิดช่วงขอบเนี่ยห่างนะครับ มันก็จะจุดระเบิดได้ไม่ค่อยดีดันได้ไม่เต็มหัวลูกสูบนะครับมันมีมุมจุดระเบิดของมันอยู่นะครับ อันนี้ก็เจีย port ให้แล้วนะครับ เจีย port แล้ว ตัวนี้ก็ใช้กับแคมซิ่งนะครับองศาพิเศษนะครับที่ว่าพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นสเต็ปแบบ ลูกหัวเรียบแต่ว่าให้กำลังอัดสูงนะครับหลายคนก็งงว่าเอ๊ะ ลูกสูบหัวเรียบ ผมทำได้170 180 200เองนะครับแต่ว่าเนี่ยครับแคมนะครับ สูตรเฉพาะพิเศษทางร้านนะครับเป็น CNC แล้วมาเจียมืออีกทีหนึ่ง นะครับจะมีเสียงนิดเดียวแต่ไม่ถึงกระดังมากนะครับ จะมีเสียงนิดนึงนะครับแต่ไม่ดังเท่าไหร่ นะครับระยะองศาในการตั้งวาล์วของชุดนี้นะครับ โทรมาถามได้ นะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับใส่ฝาท้ายวาล์วเท่าเดิมนะครับ ใส่ฝาท้ายวาล์วเท่าเดิมนะครับแต่ว่าให้จิกเบ้าหน่อยหนึ่งนะครับวาล์วใช้วาล์วเดิมนะครับจิกเบ้าหน่อยหนึ่งแล้วก็บ่าวาล์วกดลงไปครึ่งมิลนะครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่ครับที่ต้องกดนะครับเพราะว่าหลังวาล์วมันจะชนนั่นเองนะครับ ไม่สามารถเอาไปใส่ฝาเดิมๆเลยได้นะครับเพราะว่าฝาเดิมๆยังไม่มีการปาดบ่าวาล์วยังไม่มีการเจียบ่าวาล์ว นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท้ายวาล์วช่วงเนี้ย ที่วาล์วออกมาเนี่ยวาล์วโผล่ออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอาวาล์วใส่ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเอาวาล์วใส่ด้านนี้เข้าไป นะครับ เอาวาล์วใส่เข้าไปนะครับ ช่วงนี้แหละนะครับ ที่ช่วงท้ายวาล์วหลังวาล์ว ถ้ายังไม่มีการปาดนะครับ จะใส่แคมตัวนี้ของผมไม่ได้นะครับ มันจะพิเศษกว่า ตัวอื่นที่ใส่กันซื้อไปถึงใส่ใช้ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ต้องเจียบ่าวาล์วเสร็จปุ๊บใส่สปริงวาล์วเดิมเลย ซ้อนในตัวเดียวนะครับ เวฟก็ได้คลิกก็ดีนะครับ กำลังอัดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ทั้งที่เราจิกเบ้าใช้ลูกหัวเรียบธรรมดา 53 มิลเนี่ยแหละครับ นะครับ เพราะว่าองศามันเป็นองศา พิเศษนะครับทำให้กำลังอัดเนี่ยสูงมากนะครับ สูงแบบ ยังไงอ่ะ ผมเคยใส่วิ่ง3รอบเนี่ยครับ แก๊กเลยนะครับ ก็ตอนนั้นไม่ได้จิกเบ้า แต่ใส่แคมตัวธรรมดา ลูกหัวเรียบปกติไม่แก๊กนะครับ แต่ว่าใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ พัฒนาขึ้นมานะครับ ก็แก๊กเลยนะครับ ก็อันนี้จิกเบ้านะครับ เจียบ่าล้วง pot นะครับ ลูกใช้หัวเรียบธรรมดา นะครับ ตอนนี้ก็ทำการจิกเบ้าอยู่ ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย53มันต้อง 53.5 นะครับ ผมจิกอะครับ จะไม่53เป๊ะนะครับ จะเผื่อไว้นะครับ ข้างละหน่อยนะครับ เพราะว่า ปลอกสูบนั้นนะครับ กับฝาสูบนะครับ บางทีก็ไม่ตรงกัน 100% นะครับ ยิ่งบางคนเปลี่ยนฝาใหม่มาด้วยนะครับ เป็นของ อะไรอ่ะ ของแท้ห้างนะครับ ของแท้ศูนย์บ้างอะไรบ้าง บางทีไม่ตรงกัน 100% หรอกครับ ลองเอาบูทใส่ดูครับ จะมีเยื้องกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็เลยจิกเผื่อไว้ครึ่งมิลนะครับ เพื่อที่จะได้เวลารอบสูงๆแล้วหัวลูกสูบจะได้ไม่มาชนฝานะครับ อันนี้ก็ จิกง่ายๆนะครับ จิกลงไปนะครับ มิลเดียวพอนะครับ เกินนี้ก็จะทำให้กำลังอัดท่านหายได้นะครับ1มิลนะครับ มันมีผล นะครับ53 มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางวงรอบเลยเนี่ย53 มิลนะครับ53 มิลกดลงไป1มิล taper ไป35เนี่ยครับ ตรงนี้จะได้ซีซีครับ เพิ่มขึ้นมานะไม่ได้ลดนะ จิกฝาเนี่ยเพิ่มซีซีขึ้นมานะครับ ก็ประมาณซีซีกว่าได้นะครับ ถึง2ซีซีเลยนะครับ เนี่ยเท่าน้ำหยอดดูจากของเดิม นะครับ เพราะว่าหัวลูกสูบเราเพิ่มขึ้นมานะครับ หัวลูกสูบเพิ่มขึ้นมา นูนขึ้นมานะครับ ขยายขึ้นมาจากเดิม3มิล ฝาเราก็ต้องทำนะครับ ขยายออก3มิล แล้วก็ ตรงเนี้ยผมจะกดลงไปแค่มิลเดียวนะครับ ตรงเนี้ยมีผลมากเลยรถมาช้ามาเร็ว นะครับกำลังอัดนะครับ มันจะมีผลไปถึงเรื่องของหัวฉีด แล้วก็เรื่องของเรือนลิ้นเร่งด้วยนะครับก็ใช้หัวฉีดเยอะจะกินหมดไหมนะครับ แล้วก็จะต้องใช้หัวฉีดบางหรือหนานะครับ บางคันใช้หัวฉีดหนาวิ่งไม่ได้สะดุด เอาไปใส่คันหนึ่ง step เท่ากันใส่หัวฉีดหนาได้รถกินได้วิ่งได้ นะครับ ถ้าเราไล่น้ำมันหนาๆนะครับ แล้วมันไม่ค่อยสะดุดหรือสะดุดเพียงแค่นิดเดียวอะนะครับ แล้วรถไปได้อะอันนั้นนะครับจะวิ่งกว่ารถที่ใช้หัวฉีดบางนะครับเพราะรถใช้หัวฉีดบางเนี่ยจะบ่งบอกถึงกำลังอัดไม่พอ อย่างหนึ่งนะครับกำลังอัดน้อยไปจึงไม่สามารถใช้น้ำมันหนาๆได้ครับ สองนะครับเรื่องของเรือนลิ้นเร่งก็มีผลนะครับเรือนเล็กเรือนใหญ่ นะครับก็ทำให้น้ำมันหนาบางได้เช่นเดียวกันนะครับ มันเป็น คล้ายๆกับคาบูนะครับคาบูเนี่ยถ้านมหนูอากาศใหญ่ๆอ่ะ มันก็จะเดินเบาได้เพราะน้ำมันมันเป็นละอองฝอยพอเราใส่ นมหนูอากาศเล็กเข้าไปจูนอากาศน้อยเข้าไปรถมันก็จะเดินน้ำมันกระจายตัวเป็นเม็ดทำให้สะดุดนะครับเดินเบาไม่ได้ก็หลักการคล้ายๆกันแหละแต่มันแค่แยกนะครับคาบูมันน้ำมัน รวมกับอากาศเป็นฝอยแต่หัวฉีดนะครับหัวฉีดมันแยกเป็นหัวฉีดโดยตรง นะครับฉีดออกมาเป็นฝอยเลยนะครับแล้วก็เอาอากาศเข้าไปเลี้ยง ตามเข้าไปนะครับทีนี้เราก็มากลึงใบวาล์วดูครับ ใบวาล์วนี่ก็มีผลต่อรอบของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าใครมีกิโลกรัมก็ลองชั่งกิโลดูนะครับเวลามันหนักมันอยู่ท่านี้ครับวาล์วมันเปิดอ่ะเวลาเปิดไปมันหนักเวลาช่วงมันปิดดึงกลับอ่ะ มันก็จะช้าหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเรากลึงให้มันเบาอ่ะ เบาเบาไม่มากเอาความแข็งแรงไว้เป็นหลักนะครับถ้าเกิดกลึงมากบางคนกลึงบางเลยนะครับปรากฏว่าวาล์วรั่วปิดไม่สนิทนะครับเพราะว่าความแข็งแรงไม่มีเลยแบบนั้นรถก็ ไม่มีรอบนะครับวาล์วรั่วไม่มีกำลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูการกลึงใบวาล์วกันก็สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งเลย กลึงอย่างไรให้ดีและให้แข็งแรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจากประสบการณ์ที่เคยกลึงมานะครับ หลายร้อยตัวนะครับ นี่ครับ มันจะเหนียว เหนียวมากวาล์วแท้นะครับ นี่ครับ ครั้งแรกลากตรงมาเลย นะครับแล้วก็เดินกลับนะครับ เดินกลับจะออกมาเป็นเส้นเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าล้างผิวก่อนล้างผิวก่อนนะครับ ล้างผิวก่อนเหนียวมากครับวาล์วแท้ นะครับ ต่อไปก็ ดึงถอยหลังนะครับ สังเกตนะครับว่าผมจะหยุดตรงแถวๆนี้แหละ นะครับผมจะหยุดแล้วนะครับ แล้วก็เดินหน้าอีกทีเดียวครับเสร็จแล้วนะครับ เอาตัวหนังสือไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่บางเกินนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมจะเหลือขอบไว้ นะครับเพราะขอบตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นขอบที่ปิดกระบะวาล์วถ้าเราไปกลึงบางนะครับมันจะไม่แข็งแรงแล้วนะครับจะทำให้วาล์วรั่วง่ายวาล์วมันจะแอ่นนะครับมันจะโก่งเวลาอยู่ในฝาร้อนๆนะครับโดนความร้อนเข้าไป นะครับ เราก็ปรับปรุงได้แต่งได้นะครับ แต่อย่าไปเยอะเกิน นะบางทีแต่งเยอะเกินวาล์วปิดไม่สนิทก็เป็นผลเสียของเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ ID นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มีขอบไว้ด้วยเห็นไหมครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ในการทำ ฝานะครับ53 ดันโลนะครับ อันนี้ก็ ความเร็วก็140บวกอยู่แล้วนะครับ140บวกอยู่แล้วสเตอร์ก็อยู่ที่แคมนะครับ ส่วนมากผมจะใช้15 28 29 30ประมาณนี้นะครับรถหนักๆนะครับถ้ารถ low ก็ลง26 27 25ได้ นะครับรถเบานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเหลือกลึงอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เบาใช้ประมาณแค่นี้แหละครับเพราะว่าลูกหัวเรียบนะครับแค่นี้กำลังอัดนะครับเท่าที่เคยทำนะครับ220แล้วครับ220บวกแล้วนะครับ ทั้งที่ไม่ได้ใช้ลูกหัวนูนนะครับแต่ว่า เป็นที่แคมนะครับนี่ครับ แคมนะครับสำคัญมากนะครับต่อรถนะครับ จะเป็นตัว บ่งบอกเลยว่า รถไปทางไหนนะครับแคมนะครับถ้าไล่หาไม่เจอก็ลองเปลี่ยนแคมดูนะครับเพราะแคมแต่ละตัวระยะบิดของมันเนี่ย นะครับ จะทำกำลังอัดได้ไม่เท่ากันสักตัวเดียวทั้งที่ยกเท่ากันนะครับระยะยกเนี่ย นะครับก็ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ